คุณสมวิภาค่ะทำไมกระแสตีกลับแม่ทัพกุ้งคะ
ว่า ก็เพราะว่านี่แม่ทัพกุ้งเนี่ยพูดแล้วกักไง พูดแล้วกักมันก็เลยทำให้กระสุนเนี่ยมันไปตกใส่คนอื่นหมดเลยทีนี้ก็เลยหาตัวไม่เจอแล้วใครเป็นคนหยุดยื้อใครเป็นคนสั่งแม่ทัพกุ้งแล้วแม่ทัพกุ้งไม่พูดพอพูดครึ่งๆกลางๆกระแสมันก็ตีกลับพี่โดนแม่ทัพกุ้งสิ ตอนแรกแล้ว ฉันจะไม่โทษอะไรเลยนะก็แม่ทัพกุ้งนั่นแหละ พอเขาพูดชื่อคนนี้มาปฏิเสธพูดชื่อคนนี้มาปฏิเสธการที่ไปออกเนชั่นเนี่ยออกเพื่อที่จะปฏิเสธใช่ไหมล่ะ ออกครั้งสุดท้ายเพื่อจะไปปฏิเสธใช่ไหมล่ะคนเขาจับไตได้ไงกระแสก็เลยตีกลับไปที่แม่ทัพกุ้งพูดก็เยอะ พอถึงเวลาที่ควรพูดปรากฏว่ากูก็หยุดพูดแล้วใครไปสั่งให้หยุดพูดอ่ะใครสั่งแม่ทัพกุ้งได้อ่ะนอกจากผบ.ทบ.ใช่ป่ะ หมายถึงว่าสั่งให้หยุดพูดอ่ะทีนี้กระสุนตกมันก็ไปตกใส่ผบ.ทบ.กระสุนตกก็ไปตกใส่บิ๊กเล็กกระสุนตกก็ไปตกใส่อะไรคนไม่สงสัยภูมิธรรมเลยเข้าใจป่ะเพราะแม่ทัพกุ้งดันพูดขึ้นมาปฏิเสธ คือไอพิธีกรเนชั่นเนี่ยเขาเจตนาในการที่พูดชื่อ3ชื่อขึ้นมาเพื่อให้บิ๊กกุ้งปฏิเสธปฏิเสธแล้วก็ปฏิเสธ ทีนี้กระสุนมันก็ไปตามหาว่าตกลงใครวะ ใครเป็นคนสั่งบิ๊กกุ้งระหว่างที่กำลังเกิดศึกสงครามไปสั่งทหารหยุดยิงนะใครวะเธอเข้าใจเธอเข้าใจยังกระสุนมันก็ตกสิพอเธอปฏิเสธคนนี้คนนี้ไม่ใช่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 แล้วใครล่ะ เธอเข้าใจยัง
ค่ะ
กระสุนมันก็ตีไปที่บิ๊กกุ้งเนี่ยสิบิ๊กกุ้งเป็นฮีโร่ก็จริงแต่การออกมาพูดแล้วหยุดพูดเนี่ยมันทำให้กระสุนไปตกใส่คนอื่นแล้วมันกระเซ็นกระสายกระเด็นกระดอนคนอื่นเลยโดนด่าฟรีไปหมดเลย เดาไปหมดเลยนะเดาไปถึงนู่นถึงนี่ถึงนี่เดาไปหมดเลยอ่ะพอปฏิเสธคนนี้ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่ก็เลยเดากันไปหมดเลยเดาไปถึงอดีตแม่ทัพสองอ่ะเดากันไปเรื่อยเลยพวกดารามันบอกว่าอดีตแม่ทัพสองว่ะ แล้วอดีตแม่ทัพสองมันจะมีปัญญาอะไรไปสั่งแม่ทัพปัจจุบันเข้าใจปะ ฉันก็เลยบอกว่าทำไมกระสุนตกก็บิ๊กกุ้งดันพูดแล้วหยุดพูดไงมันยิ่งไปกันใหญ่มันทำให้คนเดาเข้าใจยัง แค่นี้แหละ